ครับก็เป็น อนุพันธ์นะครับเรื่องกฎลูกโซ่กฎลูกโซ่คือ chain rule นะครับเป็นเรื่องราวที่ แบ่งเบาภาระของโจทย์นะครับที่มีความซับซ้อน ลดลงมาได้นิดนึงนะครับและทำให้นักศึกษาเข้าใจกระบวนการคิดแบบกฎลูกโซ่กฎของลูกโซ่นะครับจะผูกพันไป ในทุกๆเรื่องนะครับในการเรียนคณิตศาสตร์ในตัวต่อๆไปก็จะเจอกฎของลูกโซ่นะครับในเรื่องของฟังก์ชันที่มีความซับซ้อนขึ้น อันนี้ก็เป็น กฎของ การใช้กฎลูกโซ่แบบให้เข้าใจเห็นภาพง่ายๆทำไมมันถึงเรียกว่าลูกโซ่มาดูกันรู้จัก dy by dx นะ dy by dx รู้จักนะต่อมา ถ้ามีพจน์นะครับ แบ่งเป็นหลายๆชื่อตัวแปรเช่น u v w นะครับจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้น dy by du u อยู่ข้างล่างนะครับ
กำลังเติมแม็ก
du by dv นะครับและ dv by dx เมื่อนำมาตัดกัน พจน์ที่เหมือนกันจะตัดกันหายใช่ไหมครับเห็นไหมครับ u ตัดกับ u v ตัดกับ v สุดท้ายจะเหลือ dy และ dx ซึ่ง นำมาเปรียบกันก็เป็น dy by dx ทางซ้ายมือนั่นเอง การเกิดขึ้นของสิ่งเหล่านี้นะครับมันมีลักษณะของการผูกพันในลักษณะเหมือนโซ่ ก็เลยเป็นสาเหตุที่เรียกว่า chain rule ในกรณีที่มีกลุ่มพจน์แบ่งอีกหลายพจน์เพิ่มเติมไปอีกเช่น u v และยังมี w อีกสมมุติว่าถ้ามี w ก็เปลี่ยนจาก dx นะครับที่ถูกเทียบตรงนี้เป็น dv by dw นะครับตรงนี้ก็จะเป็น dw by dx ซะ ดังนั้นก็จะตัดได้อีกเห็นไหมครับ และก็เป็นโซ่คล้องกันไปและสุดท้ายก็เป็น dy by dx จนได้ ในกรณีที่มีความซับซ้อนของพจน์นะครับที่มาก ตอนนี้นะครับเรากลับมาดูโจทย์ของเราก่อนก็คือ tan x กำลังสอง อันดับแรกนะครับในการทำโจทย์ที่จะเข้าเรื่องนี้นะครับผมอยากให้คุณอย่าลืมนะครับกระบวนการในการดำเนินการ tan x ก็ต้องตั้งชื่อให้ทางซ้ายมือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรานิยมก็คือ y เท่ากับ tan x ยกกำลังสอง tan x ยกกำลังสองนะครับ ปกติ ถ้าผมพูดก็คืออย่างนี้ใช่ไหมครับในทางตรีโกณมิติจะไม่นิยมเขียนพจน์ในรูปแบบแบบนี้จะนิยมใช้ในรูปแบบแบบนี้แทนอย่าสับสนนะครับอย่าสับสนเหมือนกันทุกประการดังนั้น ผมก็เขียนนะครับ tan x นะครับในรูปแบบที่เหมาะสมกับตรีโกณมิตินั่นก็คือ tan x กำลังสองคุณสามารถเรียกเป็นภาษาอังกฤษนะครับเท่ๆก็คือ tan x square อะไรที่กำลังสองนะครับเรียก square ได้เลย นะสยามสแควร์ นะครับนะครับ tan x square ต่อมาครับพบว่าอะไรครับ
ยกำลัง สอง
tan x ยกกำลังสองมันคือ tan x คูณ tan x ป่ะ ขยายความนะครับมันคือ tan x คูณ tan x แบบนี้ป่ะ เพราะความสัมพันธ์ใดๆนะครับที่ยกกำลังสองก็คือสิ่งเหมือนกันนำมาคูณกันนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับต่อมาผมกำหนดนะครับดังนั้นผมกำหนดชื่อใหม่ก็คือ tan x ที่เป็นสิ่งคูณกันเนี่ย ผมตั้งชื่อมันว่า u คูณ u ดังนั้น u เท่ากับอะไรครับ tan x ป่ะ ใช่ไหมครับดังนั้นแบ่งภาคมาทางนี้ครับดังนั้นผมกำหนดใหม่ u นั้นเท่ากับ tan x โอเคไหมครับ ต่อมาครับเราดำเนินการอนุพันธ์เทียบตัวแปรทางขวามือ อนุพันธ์ทางซ้ายมือคือ dy เทียบตัวแปรขวามือคือตัวแปรอะไรครับฝั่งนี้ตัวแปรชื่อว่า x ไม่ใช่ตัวแปรชื่อว่า tan นะตัวแปรเนี่ยชื่อว่า x ดังนั้นเวลาหาอนุพันธ์ก็คือ dy เทียบตัวแปร dx นะครับ ดังนั้นซ้ายมือนะครับมันก็สรุป นะครับ เราเปลี่ยนจากตัวแปร x เนี่ยเป็น u แทนดังนั้นมันคือ u ยกกำลังสอง นะครับก่อนทำนะครับนิดนึงนะครับดังนั้นเปลี่ยนก่อนจาก y นะครับก็เป็น u กำลังสองจริงป่ะเพราะ u มันคือ tan x ไง ใช่ไหมครับ ตอนนี้นะครับ ทางขวามือเหมือนกัน ตอนนี้นะครับ u ทางซ้ายมือเป็นชื่อฟังก์ชัน ทางขวามือตัวแปรคือ x นะครับ ไม่มีปัญหาแล้ว u เท่ากับ tan x ก็เป็นสิ่งที่เราจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วดังนั้นหาอนุพันธ์ทางซ้ายมือให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ก็จะได้เป็น dy by du ฉะนั้น เทียบ u ก็คืออนุพันธ์ทางนี้ก็คือ du กำลังสองเทียบ du ไม่ต้องไปนึกไกลเฮ้ยทำไมมันไม่ใช่ x เพราะว่าเราจะตัวแปรเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับจาก tan x เป็น u ดังนั้นอนุพันธ์ u กำลังสองเทียบ u ได้อะไรครับ 2u แล้วก็คูณกับ u กำลัง 2u ใช่ไหมครับอย่างนี้ใช่ไหมครับ 2u พร้อมกับ2ลบ1ถูกป่ะ2ลบ1ได้1เป็นอันเรียบร้อยได้ 2u จริงไหมครับ dy by du เท่ากับ 2u เรามาดูทางซ้ายมือบ้าง ไม่ได้ซ้ายมือขวามือ ทางซ้ายมือคือ u ก็เขียน du ทางขวามือเป็นตัวแปรตัวแปรชื่ออะไรครับชื่อ x เทียบตัวแปร x ก็เขียนว่า dx ดังนั้น อนุพันธ์ tan x นะครับ อนุพันธ์ tan x สูตรมันมีว่าอะไรครับ tan x อนุพันธ์ได้ sec x square จริงปะจำได้ไหม sec x square ถูกปะครับ ถูกไหมครับ เรียบร้อยแล้ว ได้ผลมาแล้ว ต่อมานะครับนำมาเทียบกัน dy by du คูณ du by dx คุณเห็นไหมครับ มันเป็นลูกโซ่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผลลัพธ์คือ dy by dx ป่ะ เรานำมันมาวางแบบนี้ ก็ให้ผลเป็นอนุพันธ์จริงไหม ดังนั้นก็ตอบไปเลยครับว่า dy by dx เท่ากับ dy by du คูณ du by dx ซึ่ง dy by du เท่ากับอะไรครับ 2u คูณกับ du by dx ได้อะไรครับ sec x square แต่โจทย์ให้มามีตัวแปร u ไหมอย่าลืม ไม่มี u เป็นสิ่งที่เรากำหนดขึ้นเองเมื่อกี้ u คือใคร u คือ tan x ดังนั้นกระจายพจน์ u เป็น tan x ก็จบเรียบร้อยครับ นี่คือคำตอบครับ โอเคไหมครับ ยากไหม ยากไหม ก็ไปลองทำดูในคลิปนะดูคลิปตามเนี่ยแล้วก็ลองทำตามดู โจทย์ข้อนี้ง่ายเพราะว่ากระบวนการมีแค่ตัวแปรที่ตั้งชื่อมาใหม่คือ u และก็พอกระจาย u เข้าไปเจอ x แล้ว เรามาดูโจทย์ที่ยากขึ้นอีกนิดนึง ผมขอใช้หนังสือที่แนะนำพวกเรานะครับ เอามาจากตัวอย่างในหนังสือเล่มนี้นะครับ เพราะว่าสร้างความมึนได้นิดๆด้วยนะครับ เอาละครับมาดูข้อนี้ต่อเลยอ้าวข้อ 1 เรียบร้อยนะครับ เรามาดูข้อ 2 ครับ เอาละครับข้อ 2จงหาอนุพันธ์นะครับของ sin 5x ลบ3ทั้งหมดกำลังสอง หมายความว่าอะไรครับ อันดับแรกก็ทำให้คุณได้คุ้นเคยด้วยนะ sin 5x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ ความหมายของมันคือดังต่อไปนี้นะครับ ก็คือ sin 5x ลบ3ทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะครับนักศึกษา หลายคนเห็นโจทย์แบบนี้นะครับ ไม่เท่ากันนะครับกับความหมายนี้นะครับ บางคนไปขยายความของตัวเองเป็น 5x ลบ3แบบนี้ แบบนี้ไม่เท่ากันนะครับ แบบนี้ไม่ได้นะ คนละความหมายจริงไหมจริงไหมครับ ความหมายที่ถูกต้องคืออันนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ผิดนะครับ ดังนั้นนะครับนักศึกษาเห็นไหมครับ sin 5x ลบ3ขยายความหมายต่อไปเป็นอะไรครับ เป็น y เท่ากับ sin 5x ลบ3คูณ sin 5x ลบ3ถูกต้องป่ะ เพราะว่ามันเหมือนกันใช่ไหมครับ พอเหมือนกัน เอามาคูณกันก็เป็นยกกำลังสองแบบนี้ แล้วก็จัดรูปย่อในรูปแบบของตรีโกณก็ได้แบบนี้ โอเคไหมครับ ฝึกไว้นะครับ ต่อมาครับ พบว่าอะไรบ้าง ใน sin 5x ลบ3ผมกำหนดใหม่อีกนะครับ เป็น sin 5x ลบ3เนี่ยพจน์หนึ่งเนี่ยให้ตั้งชื่อว่า u นั่นเอง โอเคป่ะ ดังนั้นขณะนี้นะครับพจน์ทางซ้ายมือนี้นะครับ y ก็จะเป็น u ยกกำลังสองถูกต้องป่ะ ถูกต้องป่ะ เหมือนกันไหม เพราะ u คูณ u u คูณ u u เหมือนกันป่ะ
อืม
ได้ u กำลังสอง ต่อมาขยายความ u นะครับ แบ่งมาอีกกระดาน u คืออะไร u เท่ากับ sin 5x ลบ3อ่ะ sin เนี่ยมันก็เป็นลักษณะของ sin แล้วก็ชื่อ x ใช่ไหมครับ ที่เราคุ้นเคย sin x sin theta ถูกไหมครับ อันนี้เป็น sin แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอยู่ข้างในอีก ดังนั้นเราก็จะให้ 5x ลบ3นั้นเป็นตัวแปรชื่อต่อไปสมมติเราใช้ u ไปแล้ว ก็นิยม v ไม่ใช่รังสีนะ อันนั้นรังสี UV นะครับผมใช้ปากกาสีเขียวแล้วกันจะได้เห็นภาพนะครับ ผมใช้ปากกาสีเขียวนะ จะได้สร้างความแตกต่างนะครับ สีเขียวนะ 5x ลบ3ให้ชื่อว่า v แล้วกัน ดังนั้นก็จะเป็นอะไรครับ u นั้นเท่ากับ โอ้ ขออภัยครับ ปากกาหมึกไม่ติดแล้วนะครับ แหม ไม่น่าเชื่อเลย จนหมึกหมดเลยนะ u เท่ากับ sin v จริงป่ะ จริงป่ะ
อืม
u เท่ากับ sin v ใช่ไหมดูนะครับ กลับมาดูตรงซ้ายมือสุดก่อน y เท่ากับ u กำลังสองขยายความ u ต่อ u เท่ากับ sin v เพราะว่าปกติอ่ะมันจบแล้วไง แต่พอดีว่า 5x ลบ3เป็นชื่อฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งใช่ไหมประกอบอยู่ ต่อไปก็ต้องขยายความ v อีกใช่ไหมครับ ว่า v คือใคร ดังนั้นนะครับ v ก็คือ 5x ลบ3ซึ่งเป็นปลายทางสุดท้ายแล้ว เปรียบเปยกับเราสร้างโฟลเดอร์ซ้อนซ้อนซ้อนโอเคป่ะ สร้างโฟลเดอร์ซ้อน ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ก็ยังเจอโฟลเดอร์อยู่ ดับเบิลคลิกเข้าไปก็ยังเจอโฟลเดอร์อยู่ และดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นี้ถึงจะเจอไฟล์ โอเคป่ะ เอาไว้ซ่อนหนังอ่ะ ไม่ให้เพื่อนเห็นอ่ะ ไม่ให้
ซ่อนนะ
คนอื่นใช้คอมแล้วรู้อ่ะ
ผมว่าจะแบ่งหนัง
เอ้ยหนังเด็ด เก็บเอาไว้ก็ต้องทำโฟลเดอร์ซ้อนๆไว้จริงป่ะ
มีวิธีที่ดีกว่านั้น
นะครับ ประมาณนั้น มันต้องยกตัวอย่างแบบนี้ถึงจะเข้าใจนะ ดังนั้น
ขอบคุณนั้น
เรามาอนุพันธ์กันทีละบริเวณ ดังนั้นอนุพันธ์ทางนี้ก็คือ dy เทียบตัวแปร u ก็คือ dy by du จริงไหมครับใช้ปากกาสีแดงแล้วกัน dy by du เอาละครับ คิดในใจได้เลยได้ 2u โอเคไหมครับ ต่อมาปากกาสีเขียว สบายเลยครับ ฝั่งซ้ายเป็นชื่อฟังก์ชัน และก็มีเป็นไซน์และก็มีเทียบตัวแปรที่ชื่อว่า v ก็คือ du เทียบตัวแปร v ก็คือ du by dv นั่นเอง du by dv diff sin ได้ cos ไม่ติดลบนะครับ cos v
ที่วันเลย ที่กูเรียนม ปลายมาที่วันเลย
โอเคไหมครับ และสุดท้ายเจอแล้วเจอสิ่งที่ซ่อนไว้อยู่โฟลเดอร์ลึกสุดนะครับ คือ v นั่นเอง ผมใช้ปากกาน้ำเงินแล้วกัน จะได้เห็นความแตกต่างไม่ใช่สีนะครับปากกาน้ำเงินอยู่ไหนเอ่ยนี่ เพราะฉะนั้น v คือชื่อฟังก์ชัน และสิ่งที่จะเอามาเทียบก็คือตัวแปร ตัวแปรคือ x เลยจากนี้ไปไม่มีแล้วเนอะนะครับ ก็คือ dv by dx ทำได้เลยนะ ระดับนี้แล้ว พจน์หน้า 5x ใช่ไหมครับ ก็คือดึง 5 มา อ่ะสักหน่อยนึง เป็นอย่างนี้ป่ะครับ อุตส่าห์กระจาย dx by dx ได้ 1 diff 3 เทียบ x ได้ 0 เพราะฉะนั้นได้เป็น 5 คูณ 1 ลบ 0 5 1 5 โอเคไหมครับ เพราะฉะนั้น dv by dx เท่ากับอะไรครับ
อืม
5 เอาละครับ สร้างกรอบสี่เหลี่ยมให้เห็นทุกๆ แพลตฟอร์มเสานะ เดี๋ยวปากกาสีอะไรกันแน่เนี่ย
ใช่
นะครับแล้วก็สีแดงนะครับ ใครก่อนครับก็เอา dy by du ตั้ง พจน์ต่อมาก็เป็นคูณกับ du by dv แล้วก็พจน์สุดท้ายก็คือ dv by dx ทั้ง3พจน์นี้คูณกันเท่ากับ dy by dx เอาละครับผมขอลบพจน์ซ้ายมือนะครับ นี่นะครับ ดังนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาตั้งขึ้นมานะครับ dy by dx เท่ากับ dy ก็คือตั้งด้วย dy เลยครับใช้ปากกาสีแดงนะครับพจน์นี้นะครับ dy by du คูณ ต่อไปพจน์สีเขียว du by dv
ตรงกลาง
คูณและสุดท้ายเป็นปากกาสีน้ำเงิน dv by dx แม่แฟนซี เป็นสีเฉดสีคุ้นเคยดีแปะตามหลังรถกระบะ หลวงพ่อรวย เฉดสีสติ๊กเกอร์หลวงพ่อรวยสวยดีนะเคยเห็นไหม เป็นสีสีอย่างนี้แหละแดงเขียวอย่างเงี้ย นะครับ ตัดกันเห็นไหมครับตัดกันได้เห็นไหมครับมันไขว้กันเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นลูกโซ่แล้วเห็นไหมครับนะครับเอาละครับมาดู dy by du ได้เลยครับ 2u ใส่วงเล็บไว้ พจน์เขียว cos v นะครับพจน์กลางนะครับ cos v และพจน์สุดท้ายครับพจน์สีน้ำเงิน
วี
5เอาละครับจัดการสิ่งที่ไม่เรียบร้อยดีก็คือ ฟังก์ชัน u และฟังก์ชัน v คือใครกลับมาเทียบกัน u คือใคร u คือ sin v และ v คือใครคือ5เพราะฉะนั้น ขอไป v sin v v คือใคร 5x ลบ3ดังนั้นจัดรูปให้เป็นตัวแปรเดียวคือ x เลยก็คืออะไรครับ sin 5x ลบ3นั่นเองจริงไหมครับ2 sin 5x ลบ3ใช่ไหมครับ cos v v คือใคร 5x ลบ3แล้วก็อะไรครับ และก็ 5 โอเคไหมครับ สามารถจัดรูปได้นิดหนึ่ง คืออันนี้ครับ คุณเห็น sin 5x ลบ3และ cos 5x ลบ3ไหมครับ ขนาดมันเท่ากันไหมครับ
เท่ากัน
เท่ากันนะครับ มันมีคุณสมบัติทางตรีโกณอยู่อันหนึ่งนะครับ ก็คือ2 2 sin x cos x ถ้าจัดรูปได้ตามนี้นะ ก็เปรียบเปยว่า 5x ลบ3กับ 5x ลบ3อันนี้ก็คือ x ใช่ไหมครับ สามารถสรุปได้เป็น sin 2a เอ้ย sin 2x ย่อรูปได้ โดยมี 2นำหน้าอยู่ เห็นไหมครับ ดังนั้นก็จะย่อได้เป็นอะไรครับ 2 sin และก็วงเล็บนะครับ 2 5x ลบ3ถูกปะ โดยที่
ไหว
5 ไม่เกี่ยว นะครับ เราก็เอา 5 มาวางไว้ข้างนอก 5 sin อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับในนี้คูณเข้าไปได้ไหม5คูณ2ได้ 10 นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้5 sin 10x ลบ3 2 6 นี่คือเรียบร้อยครับ5 sin 10x ลบ6ครับคำตอบ เป็นไง แอบซับซ้อนนิดๆไหม มีการจัดรูป ทางตรีโกณมิติหน่อยนึงด้วย โอเคไหมครับนักศึกษา ข้อนี้เป็นไงบ้างครับ เริ่มชอบคณิตศาสตร์บ้างยังครับ
เริ่ม
นะครับ โอเค เป็นไงบ้าง เอาละครับ ยกตัวอย่างอีกข้อหนึ่งครับแต่ละคนเริ่มกุมขมับ ทันไหมครับนักศึกษา การแบ่งเป็นชื่อ
เหี้ยอะไรกูไม่ทราบเลยสัส
ฟังก์ชันย่อยๆย่อยๆนะครับ ฟังก์ชันที่ซ้อนกันเนี่ย แล้วยิ่งมีการขยายความอย่างนี้นะครับ
266769
เป็นกลุ่มๆไปเนี่ย เราเรียกว่า composite function นะครับ
ประมาณ
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อีกสักตัวอย่างก็พอแล้วมั้ง เดี๋ยวจะไม่ไหวกัน มา
ยูโร
เดี๋ยววันนี้จะให้เป็นการบ้านเพิ่มไปด้วยนะครับ เพราะว่าครบถ้วนในสิ่งที่อยากจะนำเสนอนะครับ
ไอ้เหี้ยสิบคน
สืบเนื่องจากเมื่อวานด้วยแล้วนะครับ เอาละครับอีกข้อหนึ่ง
ทำแน่เลย
ใช้ความรู้จากตัวอย่างแรกก็คือแทน 5x ลบ6นะครับ
ก็
ทั้งหมดกำลังสองโอเคไหมครับ อันนี้ตัวข้อ3เรามาลองทำกัน นะครับ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วกันนะครับ ตอนแรกตั้งใจไว้ 5 ตัวอย่าง 3 ตัวอย่างนี่หน้าตาเหยเกกันแล้ว <laughs> นะอ่ะเดี๋ยวให้เป็นการบ้านไปทำกันหน่อยแล้วกันนะ เอาละครับมาดู อันดับแรกครับก็ตั้งชื่อว่า y เท่ากับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก่อน ซึ่งแทน 5x ลบ6เนี่ย ทั้งหมดกำลังสองขยายความได้เป็นแบบนี้ไหมครับ แทน 5x ลบ6คูณกับอะไรครับ
สอง
แทน 5x ลบ6มีคนบอกคูณ2ใช่ไหมครับ ความหมายของอันนี้นะครับก็คือบรรทัดบนใช่ไหมครับ เราก็ใช้ปากกาสีแดงนะครับ ตั้งชื่อตัวแปรใหม่ก่อนนะครับ ตั้งชื่อฟังก์ชันใหม่นะครับ มันคือ u คูณ u ป่ะ เพราะฉะนั้น u คูณ u ได้ u กำลังสองหรือ u square นั่นเอง ดังนั้นเป็นอันนี้ไหมครับ เป็น y เท่ากับ u คูณ u หรือ u กำลังสองนั่นเอง โอเคไหมครับ ตอนนี้ก็เป็น y เท่ากับ u กำลังสองแล้ว ออเดอร์เข้าแล้วครับ เยี่ยม เฮ้ย ไม่มีปัญหา ลูกค้าสั่งซื้อแล้ว ต้องยิ้ม เอาต่อมาผมใช้ปากกาสีเขียวต่อนะครับ กับพจน์ต่อไป u คือใครครับ u คือใคร ก็มาดู u คือแทน 5x ลบ6ป่ะ ซึ่ง 5x ลบ6เนี่ย ผมย่อมันเป็น v ดังนั้นก็จะเป็น u เท่ากับอะไรครับ แทน v ถูกไหมครับ จบแล้ว ใช่ไหมครับ ต่อไป แล้ว v เท่ากับอะไรครับ
5x ลบ2
5x ลบ 6 ครับ
5x ลบ 2
มีใครต่อไหมครับ ไม่มีแล้ว จบที่ x แล้ว ใช่ไหมครับ x คือปลายทางนะครับ ดังนั้นนะครับ จัดการหาอนุพันธ์เทียบตัวแปรนะครับ ทีละกลุ่มนะครับ อนุพันธ์ y เทียบ u ก็เขียนเป็น dy by du ป่ะ ผลการหาอนุพันธ์ได้เลยครับ ได้ 2u จบแล้ว สี่เหลี่ยมไว้ ต่อมาพจน์กลาง u เท่ากับ tan v อนุพันธ์ u เทียบ v ก็คือ du by d
dx
v ถูกต้อง อนุพันธ์แทน v sec v square เขียนอย่างนี้ครับ sec v square โอเคไหมครับ และสุดท้ายครับ เหมือนข้อเมื่อกี้ 5x ลบ6นะครับ อนุพันธ์ก็คือ dv เทียบ
dx
dx 5x ลบ6ได้ 5 เรียบร้อยครับ เอา du dy by du ตั้งนะครับ พจน์หน้า พจน์กลางเป็น du by dv และพจน์ขวาสุดเป็น dv by dx นะครับ เป็นแบบนี้ครับ แบบนี้นะครับ ดังนั้นก็จะเป็น dy by dx นะครับ จะได้เท่ากับ dy by du du by dv และ dv by dx ซึ่งก็เป็นกฎลูกโซ่เห็นไหม เชื่อมโยงกันตัดตัดตัด แล้วก็เป็น dy by dx เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ตอบมาเลยครับ
ที่ไหนไม่ไหว
dy by du ได้อะไร 2u dv by du by dv พจน์นี้ได้ 6v square และพจน์ขวาสุดได้ 5 จัดการครับ u คือใคร u คือ tan v และ v คือใคร
ห้า
5x ลบ6ไม่ใช่ 5 5 คือ dv by dx เป็นผล 5x ลบ6นะครับ เอามาใส่ในแทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น 2 tan 5x ลบ6นะครับสำหรับพจน์นี้ต่อมา sec v v คือ 5x ลบ6นะครับ และก็คูณกับ 5 5 คูณพจน์หน้าสุดนะครับ ได้ 10 ครับผม ดังนั้นก็จะเป็น 10 tan 5x ลบ6และก็ sec 5x ลบ6 square เป็นอันเรียบร้อยครับ นี่คือ dy by dx หรือผลการหาอนุพันธ์ของมัน ด้วยกฎลูกโซ่นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ ก็เท่านี้แหละครับผม ขอบคุณมากครับ